แล้วก็ น้องๆที่มากันในวันนี้ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ที่ มีคดีที่น่าสนใจของกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง3นะครับ ก็เป็นไปตามนโยบายของท่านพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยนะครับ ท่านผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ รับนโยบายจากท่านผบ.ตร.ท่านรองผบ.ตร.นะครับที่กำกับดูแลนะครับ ก็สั่งการมาให้ ผมนะครับ และก็ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่อง คดีที่เกี่ยวกับคนต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย เป็นลักษณะของกลุ่มแก๊ง เป็นลักษณะของบุคคล หรือว่าหลบหนีหมายจับมาจากต่างประเทศ ที่เกรงว่าเข้ามาแล้วจะมากระทำความผิดในประเทศไทย ทั้งหมดเนี่ยก็ให้มีการเฝ้าระวังแล้วก็มีการตรวจสอบ หรือถ้ามีข้อมูลก็มีการขยายผลเพื่อ ป้องกันการที่จะให้เกิดอาชญากรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในประเทศ หรือจะมีอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นในการติดต่อระหว่างประเทศด้วยนะครับ ก็เป็นเหตุให้มีการดำเนินการสืบสวนจนกระทั่งวันนี้เนี่ยสามารถที่จะนำคดีที่น่าสนใจมาแถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนได้ทั้งหมด 3 คดีด้วยกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ท่านผู้บังคับการคือท่านพลตำรวจตรีณัฐกรประภายนก็ติดไปประชุมนะครับ วันนี้ส่งท่านพันตำรวจเอกเพลินกลิ่นพยอมนะครับ ท่านรองผู้บังคับการตม.3 ที่กำกับดูแลการสืบสวนมานะครับ แล้วก็จะมีท่านพันตำรวจโทพานุวัฒน์ใจเที่ยงแท้นะครับ ท่านรองผู้กำกับที่ดูแลด้านงานสอบสวนของกองกำกับการสืบสวนมาด้วยนะครับพันตำรวจโทคทายุทธพึ่งเดชนะครับ ท่านรองผู้กำกับตม.จังหวัดสมุทรปราการนะครับ แล้วก็พันตำรวจโทกวินวัฒน์อริยะสุริยวงศ์นะครับ ท่านรองผู้กำกับตม.จังหวัดชลบุรีนะครับเนื่องจากว่าวันนี้มีคดีที่เกี่ยวกับ สมุทรปราการแล้วก็ที่เกี่ยวกับชลบุรีนะครับ วันนี้ก็ มากับเราในวันนี้นะครับ ที่3คดีด้วยกันนะครับ ในวันนี้ที่เอามาแถลงข่าวกับพี่น้องสื่อมวลชนในคดีแรกก็จะเป็นเรื่องของตม.จังหวัดสมุทรปราการนะครับบูรณาการร่วมกับ หน่วยอื่นๆนะครับ จับกุมชาวเมียนมานะครับ มีการฆ่าเพื่อนร่วมชาติ แล้วก็จะหลบหนีไปต่างประเทศนะครับ ก็มีการประสานงานกันโดยท่านผู้บังคับการตม.3นะครับ แล้วก็ท่านรองเพลินเนี่ยมีการสั่งให้มีการขึงพื้นที่ แล้วก็มีการประสานชายแดน แต่สุดท้ายแล้วก็มาถูกจับได้ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับเขาก่อเหตุที่จังหวัดแปดริ้วนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา คดีต่อไปก็จะเป็นเรื่องของตม.ชลบุรีนะครับ จับกุมชาวเกาหลีนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งยาเสพติดนะครับ มีประวัติการทำความผิดคดีอาญาในประเทศเกาหลี แล้วก็หลบหนีมาอยู่ในประเทศไทยนะครับ คดีนี้ก็ได้รับการประสานจาก สถานทูตเกาหลีนะครับ ที่ประจำประเทศไทยเนี่ยขอให้ สืบสวนคดีนี้ เนื่องจากว่าเป็นคดีเป็นผู้ต้องหาสำคัญที่เขาดูในระบบและในเชื่อว่าเข้ามาในประเทศไทย ก็มีการสืบสวนขยายผลกันจนทราบว่าบุคคลนี้เนี่ยไปอยู่ในจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วมีการจับกุม ส่งไปดำเนินคดีต่อไปนะครับ ส่วนคดีสุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ